จะขุดรากถอนโคนเพื่อไทย จึงรุกไล่ใส่ทักษิณ หวังแพทองธารให้พังพิน จึงด่าทักษิณจินตนาการ ฝ่ายค้านฟันน้ำนม จึงจั่วลมไร้แก่นสาร นายกรัฐมนตรีคือแพทองธาร กลับระรานพานบิดา ขณะนี้นะครับผู้นำฝ่ายค้านกำลังหลงมุม ก้าวไม่พ้นท่านทักษิณชินวัตร กะจะดึงกะกะจะลากทักษิณชินวัตรมาขังพืชที่สภาผู้แทนราษฎร ในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ ผมขอส่งความปรารถนาดีไปถึงผู้นำฝ่ายค้านนะครับ การเปิดอภิปรายครั้งนี้ท่านยื่นไม่ไว้วางใจคุณแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี มิใช่ยื่นไม่ไว้วางใจดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นบุคคลภายนอกไม่ใช่สสไม่ใช่คณะรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้ ผมว่าถ้าก้าวไม่พ้นนะครับ มันจะไม่ใช่ไม่ไว้วางใจ <laughs> มันจะเป็นพฤติกรรมเถื่อนที่ท่านฉวยโอกาสพูดในสภาผู้แทนราษฎร ผมจึงฝากกลอนสั้นๆไปหาด้วยความปรารถนาดี เพื่ออยากให้ญัตติไม่ไว้วางใจมันมีสาระ มันมีแก่นสาร ไม่ใช่ว่าไปลาก หรือคิดจะด่าใคร คิดจะกล่าวหาใคร จากบุคคลภายนอกซึ่งเขาไม่มีสิทธิ์ตอบโต้ในทันท่วงทีในสภา มาว่ามากล่าวแต่ฝ่ายเดียว จะขุดรากถอนโคนเพื่อไทย จึงลุกไล่ใส่ทักษิณ หวังแพทองธารให้พังพิน จึงด่าทักษิณจินตนาการ ฝ่ายค้านฟันน้ำนม จึงจั่วลมไร้แก่นสาร นายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคือแพทองธาร กลับระรานผ่านบิดา ก้าวไม่พ้นทักษิณ มีอันเป็นไปทุกคนครับ